อร่อยดีค่ะ คล้ายขนมถ้วยฟูบ้านเราเลย เข้าวันนี้กาแฟกินไปเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเปลี่ยนเป็นชาเขียว ชิมก่อนนะคะ อร่อยดีค่ะ คล้ายขนมถ้วยฟูบ้านเราเลย เหมือนขนมถ้วยฟูบ้านเราเลยค่ะ เลยซื้อมาสองอันเลยน่ากินมากๆ กินกับชาเขียวนะคะเย็นๆ อร่อยดีค่ะ คล้ายขนมถ้วยฟูบ้านเราเลย นั้นค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ที่แวะมารับชม เพื่อนๆน่าจะหิวใช่ไหม อร่อยดีค่ะ คล้ายขนมถ้วยฟูบ้านเราเลย เข้า อร่อยดีค่ะ คล้ายขนมถ้วยฟูบ้านเราเลย มันค่ะ กับชาเขียวเฟิร์นๆหน่อย เข้ากับขนมหวานๆ กินคู่กันจะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ วันนี้กาแฟกินไปเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเปลี่ยนเป็นชาเขียว ชิมก่อนนะคะ เป็นคนไม่หวานค่ะ ก็เลยต้องเพิ่มความหวาน ประมาณ อร่อยดีค่ะ คล้ายขนมถ้วยฟูบ้านเราเลย มันค่ะ กับชาเขียวเฟิร์นๆหน่อย เข้ากับขนมหวานๆ กินคู่กันจะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆนั้นค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ที่แวะมารับชม เพื่อนๆน่าจะหิวใช่ไหม ทักทายเพื่อนๆค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ หิวๆค่ะ ได้ขนมมานะคะเพื่อนๆ เป็นคนไม่หวานค่ะ ก็เลยต้องเพิ่มความหวาน ประมาณ เป็นคนไม่หวานค่ะ ก็เลยต้องเพิ่มความหวาน ประมาณ อืม เป็นคนไม่หวานค่ะ ก็เลยต้องเพิ่มความหวาน ประมาณ อืม นั้นค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ที่แวะมารับชม เพื่อนๆน่าจะหิวใช่ไหม นั้นค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ที่แวะมารับชม เพื่อนๆน่าจะหิวใช่ไหม นั้นค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ที่แวะมารับชม เพื่อนๆน่าจะหิวใช่ไหม เหมือนขนมถ้วยฟูบ้านเราเลยค่ะ เลยซื้อมาสองอันเลยน่ากินมากๆ กินกับชาเขียวนะคะ เย็นๆ อืม อร่อยดีค่ะ คล้ายขนมถ้วยฟูบ้านเราเลย วันนี้กาแฟกินไปเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเปลี่ยนเป็นชาเขียว ชิมก่อนนะคะ เข้า เหมือนขนมถ้วยฟูบ้านเราเลยค่ะ เลยซื้อมาสองอันเลยน่ากินมากๆ กินกับชาเขียวนะคะเย็นๆ เป็นคนไม่หวานค่ะ ก็เลยต้องเพิ่มความหวาน ประมาณ ทักทายเพื่อนๆค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ หิวๆค่ะ ได้ขนมมานะคะเพื่อนๆ เป็นคนไม่หวานค่ะ ก็เลยต้องเพิ่มความหวาน ประมาณ ทักทายเพื่อนๆค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ หิวๆค่ะ ได้ขนมมานะคะเพื่อนๆ ทักทายเพื่อนๆค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ หิวๆค่ะ ได้ขนมมานะคะเพื่อนๆ มันค่ะ กับชาเขียวเฟิร์นๆหน่อย เข้ากับขนมหวานๆ กินคู่กันจะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ เข้า อืม เป็นคนไม่หวานค่ะ ก็เลยต้องเพิ่มความหวาน ประมาณ เหมือนขนมถ้วยฟูบ้านเราเลยค่ะ เลยซื้อมาสองอันเลยน่ากินมากๆ กินกับชาเขียวนะคะ เย็นๆ อร่อยดีค่ะ คล้ายขนมถ้วยฟูบ้านเราเลย มันค่ะ กับชาเขียวเฟิร์นๆหน่อย เข้ากับขนมหวานๆ กินคู่กันจะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆนั้นค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ที่แวะมารับชม เพื่อนๆน่าจะหิวใช่ไหม